สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องรหัสจำลอง ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการเขียนรหัสลำลองนะคะ ก่อนที่จะเริ่มการเรียนการสอนก็ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ ให้เตรียมสมุดปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัดให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับเรื่องการเขียนรหัสลำลอง จะมีวิธีการเขียนอย่างไร หรือมีขั้นตอนในการเขียนอย่างไร เราก็จะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันในวันนี้นะคะ สำหรับรหัสลำลอง รหัสลำลองคืออะไร รหัสลำลองนะคะ เป็นการจำลองขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา โดยการอธิบายด้วยคำพูดที่เข้าใจง่ายๆ เป็นขั้นเป็นตอน การเขียนรหัสลำลองนะคะ ไม่มีรูปแบบที่แน่นอน ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความถนัดของผู้เขียน ซึ่งอาจจะเขียนอย่างละเอียดหรือเขียนแบบย่อๆก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับลักษณะของการเขียนรหัสลำลองนะคะ ก็คือ หนึ่ง ใช้ข้อความสั้นๆได้ใจความ สอง ใช้ข้อความที่สื่อให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย สาม เขียนเรียงลำดับทีละบรรทัด สี่ มีลักษณะใกล้เคียงกับภาษามนุษย์ ห้า ไม่ขึ้นอยู่กับภาษาคอมพิวเตอร์ หรือภาษาใดภาษาหนึ่งนะคะ ซึ่ง ห้า ข้อที่กล่าวมานี้นะคะ ก็เป็นลักษณะของการเขียนรหัสลำลองนะคะ สำหรับข้อดีของรหัสลำลองนะคะ เวลาเราเขียนนะคะ ไม่ต้องคำนึงถึงวิธีการแก้ปัญหา และไม่ต้องกังวลว่าจะเขียนผิดรูปแบบนะคะ สอง ถ้าผู้เขียนมีความชำนาญ การเขียนรหัสลำลองในรูปแบบที่คล้ายกับภาษาโปรแกรม ก็จะทำให้เราสามารถดัดแปลงไปเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ อ่าต่อมานะคะจะเป็นวิธีการเขียนรหัสลำลองนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ต้องมีการเริ่มต้นด้วยชื่อกิจกรรมของกิจกรรมนั้น และยังมีจุดสิ้นสุดเสมอ ขั้นตอนที่สอง ให้ ใช้คำหรือประโยคสั้นๆที่สื่อความหมายได้ชัดเจนและเข้าใจง่าย ขั้นตอนที่สามนะคะ การเขียน รูปแบบของการเขียนนะคะ เป็นไปได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สี่นะคะ ลักษณะการเขียนนะคะ จะเริ่มต้นจากบนลงล่าง โดยมีทางเข้าทางหนึ่ง ทางออกทางหนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่ห้า การเขียนแต่ละคำสั่งนะคะ ควรแยกเป็นบรรทัด ไม่ควรเขียนหลายคำสั่งในบรรทัดเดียวกันนะคะ ขั้นตอนที่หก การเขียนคำสั่งควรมีการเว้นวรรคเพื่อให้เกิดความสวยและเข้าใจง่ายค่ะ ต่อไปเราจะมา ลองเขียนรหัสลำลองกันนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเตรียมสมุดปากกา ขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติและทำตามครูนะคะ เมื่อนักเรียนเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดสมุดขึ้นมาทำไปพร้อมกับครูเลยนะคะ ขั้นตอนแรกในการเขียนรหัสลำลองนะคะ เราต้องมี จุดเริ่มต้นใช่ไหมคะก็เขียนคำว่าเริ่มต้นลงไปเลยนะคะ ต่อมา ใช้คำหรือประโยคสั้นๆที่สื่อความหมายได้ชัดเจนเข้าใจง่าย อย่างเช่น การตื่นนอนใช่ไหมคะ ตื่นนอน ตื่นนอน อาบน้ำ อาบน้ำ แต่งตัว กินข้าว กินข้าว ขึ้นรถ รับส่ง ขึ้น รถ รับส่ง หรือใครที่ให้คุณพ่อคุณแม่มาส่งที่โรงเรียนก็ขึ้นรถของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เมื่อเราถึงโรงเรียนแล้วก็ สิ้นสุดใช่ไหมคะ หรือจบ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็น รหัสลำลองนะคะที่เรา คิดขึ้นมา อ่า เรามาพิจารณาดูนะคะว่า ตรงตามวิธีการเขียนรหัสลำลองหรือไม่ อ่า ต้องมีการเริ่มต้น มีไหมคะอ่าแล้วก็มีจุดสิ้นสุดก็คือจบใช่ไหมคะ อ่าใช้คำหรือประโยคสั้นๆที่สื่อความหมายได้ชัดเจนเข้าใจง่ายอ่ะตื่นนอนนะคะเราก็ใส่ไปแค่ตื่นนอนนะคะไม่ต้องบอกว่า ตื่นนอนตอนไหนเวลาไหนอย่างเงี้ยไม่ต้องบอกนะคะอาบน้ำแต่งตัว กินข้าว ขึ้นรถรับส่งแล้วก็ถึงโรงเรียนนะคะก็จะเป็นประโยคสั้นๆที่สื่อความหมายได้ชัดเจนเข้าใจง่าย รูปแบบการเขียนเป็นไปได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษในที่นี้ครูก็ยกตัวอย่าง ภาษาไทยนะคะ ลักษณะการเขียนเริ่มจากบนลงล่างโดยมีทางเข้าทางหนึ่งทางเข้าทางหนึ่ง แล้วก็ทางออกทางหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ตรงตามวิธีการเขียน การเขียนคำสั่งแต่ละคำสั่งควรแยกเป็นบรรทัด บรรทัดที่หนึ่งตื่นนอน แล้วก็แยกเป็นบรรทัด นะคะ บรรทัดที่สองอาบน้ำ บรรทัดที่สามแต่งตัวบรรทัดที่สี่กินข้าว บรรทัดที่ห้าขึ้นรถรับส่ง บรรทัดที่หกถึงโรงเรียนอย่างเงี้ยนะคะ และก็การเขียนคำสั่งมีการเว้นวรรคเพื่อให้เกิดความสวยและเข้าใจง่ายนะคะก็มีการเว้นวรรค การเว้นวรรคก็คือ อย่างเช่น การเริ่มต้น คำสั่งแรกนะคะเราก็ควรจะเว้นวรรคนะคะ คำสั่งที่สองก็ควรจะเว้นวรรคคำสั่งที่สาม สี่ ห้า หกนะคะเราก็ควรเว้นวรรคแล้วก็ จบค่ะ นี่ก็เป็น วิธีการเขียนรหัสลำลองที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ให้นักเรียนนำสมุดปากกาดินสอขึ้นมานะคะ แล้วก็วาดตารางตามครูเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกำหนดจุด A ด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านขนาด สอง หน่วย โดยให้ผ่านจุด A จุด A ก็คือจุดนี้นะคะ อ่ะ สอง วาดรูปสามเหลี่ยมที่มีความกว้าง สี่ หน่วย และสูง สอง หน่วย อยู่เหนือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่า แล้วก็จะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า ในโจทย์ข้อที่หนึ่ง วาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาด สอง หน่วย หนึ่ง ช่องตารางตรงนี้นะคะ จะเท่ากับ หนึ่ง หน่วย ถ้า สอง หน่วยก็คือ สอง ช่องตารางใช่ไหมคะ อ่ะ แต่ สอง ช่องตารางนี้ จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไหมคะ อ่า ก็ไม่เป็นใช่ไหมคะ เราต้องใส่ไป สี่ ช่องตาราง แต่เป็นขนาด สอง หน่วยใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็มาวาดลงไปเลยนะคะ อ่า แล้วก็จะได้ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่มีด้านขนาดสองหน่วยแล้วนะคะ โดยผ่านจุด A อ่า ต่อมาให้นักเรียนพิจารณา ข้อที่สองนะคะ วาดรูปสามเหลี่ยม ที่มีความกว้างสี่หน่วย และสูงสองหน่วย อ่า สูงสองหน่วยใช่ไหมคะ อ่า หนึ่ง สอง อยู่เหนือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สูงสองหน่วย อยู่เหนือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หนึ่ง สอง อ่า กว้างสี่หน่วยใช่ไหมคะ อ่า กว้างสี่หน่วย แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เราก็จะได้รูปแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้รูปแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า ก็ทำการวาดลงไปเลยค่ะ อ่า ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการวาดรูปสามเหลี่ยมที่มีความกว้างสี่หน่วย อ่ะ ความกว้างสี่หน่วย แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ความสูงสองหน่วย หนึ่ง สอง แล้วก็อยู่เหนือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ตรงนี้ อ่า รูปสามเหลี่ยมอยู่เหนือสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก่อนที่จะจบไปในคลิปนี้นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ให้นักเรียน พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสอบถาม ที่โรงเรียนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ